เอ่มก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาเจอกันใน Alone Land ใน อี พี ที่สองกันแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่เหมือน อี พี สอง สักเท่าไหร่ เพราะว่าไปไกลกว่า อี พี แรกเยอะมาก ขอมาอัปเดตก่อนดีกว่าว่าเราสร้างอะไรไปบ้างในช่วงที่หายไป ซึ่งความจริงเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบสร้างอย่างนี้ทีเดียวแล้วมาลงเป็นคลิปที่สองละ แต่คือผมเนี่ยอัดทุกคลิปไง และผมกะจะอัดทียาวๆจะได้แบบค่อยๆตัดค่อยๆตัดคลิปมันจะได้ลงทีต่อเนื่องไง ไม่ต้องแบบมานั่งเล่นแล้วก็ตัดแล้วก็เล่นใหม่แล้วก็ตัดคลิปใช่ปะคือผมกะจะทีเดียวเลยทุกคน แต่ว่าผมดันไปเผลอเคลียร์ไฟล์คอมพิวเตอร์ครับ แล้วผมเผลอไปลบคลิปที่ผมอัดไปเว้ยทุกคน แล้วผมกู้ไม่ได้ ผมเลยแบบว่า โอ้โห ซวยครับ เดี๋ยวต้องมา ผมเลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นอันนี้เป็น อี พี ที่สองกันแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตแทนดีกว่า ว่าเราสร้างอะไรไปบ้างเนาะ ในรอบนี้สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยคือผมทำไปแค่สองอย่าง หนึ่งคือฟาร์มของ สองก็คือทำเกี่ยวกับพวก เอ็น พี ซี นะ ซึ่งฟาร์มของมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือฟาร์มข้าวครับ สมัยก่อนเนี่ย ฟาร์มข้าวเนี่ยเราจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นอะไรเล็กๆ ผมก็ย้ายมาสร้างไว้ตรงนี้แทน มีไว้ทั้งหมดสี่แปลงเนาะ เนี่ยมีไว้ตรงนี้แทน ก็เป็นแหล่งอาหารที่แบบว่า very good เลยแหละ เนี่ยข้าวผมก็ได้มาจนครับขนมปังเยอะขนาดนี้ แต่ว่าจริงๆ มีเยอะกว่านี้อีกมากมาย หันหลังไปนิดนึง กลัวโดนอะไรระเบิดนะ โอเค แล้วอันดับที่สองที่ผมทำการอัปเดตนิดนึงเลยก็คือผมทำการตัดไม้ครับ ไม้จริงๆเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้ไว้ทุกคน คือถามว่าผมตัดไม้เยอะขนาดไหนนะ ผมตัดไม้เยอะขนาดที่ว่าภูเขาลูกเนี่ย ถ้าย้อนดูคลิปก่อนเนี่ยต้นไม้มันจะอัดแน่นมาก ผมตัดจนภูเขามันโล้นอ่ะทุกคน มันไม่เหลือต้นไม้แล้วอะคือพวกสัตว์มันบอกว่า เฮ้ย ไม่มีต้นไม้ให้มีที่อยู่อาศัยเลย ใช่ คือผมตัดต้นไม้ตรงเขาลูกนี้โล้นได้หมดเลย รวมถึงที่โล่งตรงนั้น สมัยก่อนก็ไม่ลง ผมก็เป็นคนเคลียร์ไม้ทั้งหมด เพื่อไปสร้างสิ่งก่อสร้างอย่างอื่น โอเคนะ เข้าใจตรงกัน และอันดับที่สามครับที่เราฟาร์ม มันก็คือแร่ครับ ผมฟาร์มแร่ไปเยอะมากเลยนะ ผมพาทุกคนไปดู นี่คือแหล่งขุมทรัพย์แร่ผมก็คือชั้นล่าง เออ ตรงนี้ผมปรับแต่งนิดหน่อย คือผมเอาเตาเผาไว้ตรงนี้แทน เก้า อัน แล้วก็นี่คือแร่ทั้งหมดครับ นี่คือเป็นแร่ถ่านนะ ซึ่งถ่านจริงอ่ะ ผมอ่ะมีเยอะกว่านี้อีก ต้องบอกก่อนว่าทุกแร่เนี่ยมีเยอะกว่าที่ทุกคนเห็นนะ แต่ว่าผมย้ายไปอยู่ที่หนึ่ง เพราะผมตรงนั้นใช้สร้างจริง อ่ะ ตอนนี้ก็คือถ่านที่เรามี แล้วก็ iron ครับ iron ก็มีเยอะกว่านี้อีก ตรงนี้ก็มี redstone เดี๋ยวพกไปด้วยนิดนึง แล้วก็มีตรงทางด้านของ lapis lazuli แล้วก็ทองครับ สุดท้าย diamond ซึ่ง diamond เนี่ยผมมีแค่สามเม็ดจริงๆครับ เพราะผมขุดมาแล้วหายากมากกว่าจะเจอทีนึง มันก็ใช้เวลานานแสนนานในการหา diamond เนาะ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าเก็บไว้ครับพร้อมคุณผู้ชมดีกว่า ผมยังไม่ใช้เพราะผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรครับ diamond โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับการฟาร์มของก็มีทั้งหมด สาม อย่างสรุปให้ฟังง่ายๆ หนึ่ง ฟาร์มข้าวใหญ่ขึ้น มีทรัพยากรมากขึ้น สอง ตัดไม้ สาม ขุดเหมืองครับผม โอเค ซึ่งอันดับต่อไปมันก็จะเป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี ใช่ไหมแต่บอกก่อนว่าทำไมเราถึงเร่งทำ เอ็น พี ซี ตั้งแต่ต้นเกม Emerald สมัยก่อนแบบว่าขุดได้เท่านั้นครับ แล้วไม่สามารถแลกของกับ เอ็น พี ซี ได้ Emerald มาได้ มันก็แบบว่า เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยนก็ไม่ค่อยคุ้ม หา Emerald ยากใช่ไหม แต่ยุคนี้ เอ็น พี ซี มันรับของแบบหาง่ายๆ แบบรับซื้อกระดาษเงี้ยได้หนึ่ง Emerald แล้วมันแล้วมันก็แลกกับของโกงๆครับ เช่นสมุด Enchant หรือว่าอะไรต่างๆ นานา ซึ่งทำให้แบบผมคิดว่าเรารีบไปทำกับฟาร์ม เอ็น พี ซี ดีกว่า และที่สำคัญสุดของฟาร์ม เอ็น พี ซี ก็คือฟาร์มเหล็กที่เราจะสร้างกันในวันนี้นี่แหละ เดี๋ยวนี้มันสร้างง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะมาก ผมเลยคิดว่าเราเร่งสร้างไปดีแล้ว เพราะฟาร์มเหล็กเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหล็กนะทุกคน มันได้ดอกไม้ป๊อปปี้ ซึ่งป๊อปปี้อ่ะไปแปลงเป็นปุ๋ยได้ แล้วปุ๋ยมันก็แบบเร่งความเร็วทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็แบบว่า very good เนาะ เราเลยคิดว่าเรามาเร่งเล่นกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่า ซึ่งหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ยที่ของหมู่บ้านเราเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งไกลโพ้นมากกว่าจะวิ่งหาเจอนะ ซึ่งผมวิ่งไปเลย ผมจะขี่ม้าไป ผมก็มีม้าคู่ใจ ซึ่งไม่ได้ตั้งชื่อให้มัน โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันเนาะ แล้วก็แนะนำให้สำหรับคนที่แบบอยากได้อรรถรสนะ ให้ตกน้ำไม่ใช่ แนะนำว่าให้ทุกคนกด เอฟ ห้า ทีหนึ่งครับ แล้วให้มันจะเป็นมุมมองเนี้ย มันจะเป็นมุมมุมมองที่ขี่ม้าดีมาก แล้วผมก็ขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคน หาที่ขึ้น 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 มุมมองเนี้ยมันจะขี่ม้าดีมาก เราจะเห็นทั้งหมดแบบกว้างขวาง โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผมถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงฟาร์ม เอ็น พี ซี ของเราแล้วเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยสมัยก่อนเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แบบใหญ่ๆนะ แล้วก็มีความพิเศษที่ว่ามันอยู่ติดกับพีระมิดแบบอยู่ติดกันเลยทุกคน แล้วดูข้างในพีระมิดนะ แบบว่าเนี่ยทุกคนดูดิ คือข้าวเนี่ย พวกแบบของที่มันอยู่ในฟาร์มวิลเลจเจอร์มันทะลุมาอยู่ในพีระมิดเนี่ยก็เจ๋งมาก แล้วของก็ไปเก็บเรียบร้อยแล้วก็อุดกันตกไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วสำหรับพวกแบบบ้านอะไรพวกนี้ของวิลเลจเจอร์มันก็ทุบไว้หมดเลย เหลือแค่อันเนี้ยเอาเป็นบ้านของผมเองที่ใช้เก็บของ ซึ่งไม่ได้ใช้เก็บอะไรแหละ แล้วก็ที่เหลือก็เหลือแอ่งน้ำตรงนั้นนิดนึง แล้วก็เหลือตรงนี้ครับ ตอนนี้สมัยก่อนเป็นบ้านเต็มๆผมก็ตัดให้เหลือแต่คอกม้า ซึ่งนี่กับม้าอีกตัวหนึ่งของผม อีกตัวหนึ่งเหลื่อมล้ำใส่เกราะ diamond แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่โดดสูง แต่วิ่งช้าเนี่ยดูความช้ามัน แต่มันโดดสูงมากเลยนะทุกคน ทุกคนดูมันโดดทีนึงอะอยากให้ทุกคนเห็น บ๊อบ สูงมาก ดู ปึ๊บ สูงมาก เออ creeper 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 โดดกลับ โอเคอะมันโดดสูงมากบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยสวยละ สวยละ สวยละ creeper ระเบิด creeper ระเบิด creeper ระเบิด เดี๋ยวก่อน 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 วิ่งหนีก่อน เดี๋ยว creeper ระเบิด เอี้ยอย่าระเบิดนะ โอเค โอเค รอด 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 โอ้ย เกือบโดนระเบิด ผมก็มีม้าอยู่สองตัว อันนึงใส่เกราะ diamond อันนึงใส่เกราะทอง สำหรับตัวที่ใส่เกราะ diamond เพราะว่ามันเป็นม้าที่เน้นกระโดดไง ผมกลัวแบบมันโดดจากที่สูงแล้วมันเสียเลือดเยอะ ก็เลยให้ตัวนี้มันเป็นตัวไว้ป้องกันดีกว่า แล้วมันก็วิ่งหนี monster ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันวิ่งช้านะ จะได้แบบมีเกราะมาช่วยกันเลยให้ใส่เป็นเกราะ diamond ไป ส่วนม้าวิ่งเร็วหนีทุกอย่างอยู่แล้ว เป็นเกราะทองไป โอเค ซึ่งเดี๋ยวมาอัปเดตกันดีกว่าว่าตรงนี้เราสร้างอะไรกันไปนี่ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ผมเรียกว่าโรงปั๊ม เอ็น พี ซี ครับ ถามว่าหลักการทำงานเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของผมเนาะ แล้วก็มี Pillager มันมาบุก เอ็น พี ซี ครั้งหนึ่ง ผมก็กินนมล้างไป แล้วก็มีเขียน เอ็น พี ซี Farm ที่ปั๊ม เอ็น พี ซี อันนี้จะเป็นฟาร์มไว้ปั๊มประชากร เอ็น พี ซี ฮะ เดี๋ยวพาดูข้างบนเป็นยังไง คือเริ่มมาเนี่ย คือสมัยก่อนก็เป็นหมู่บ้านเต็มๆใช่ไหม เราก็ ลากครับ ลาก เอ็น พี ซี มาสัก สามสี่ ตัวนะ ใช้น้ำในการขนส่ง ลากมันขึ้นมาข้างบน แบบนี้นะฮะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนดินให้เขา ก็คือเป็นเหมือนบ้านให้เขาอย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า เอ็น พี ซี เนี่ย แต่บางตัวมันก็จะไม่มีอาชีพเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้งานได้ปกติ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทำยังไงถึง เอ็น พี ซี จะมีประชากรมีลูกนะ จะมีทั้งหมด สอง ข้อหลักๆเลยนะ สองข้อหลักๆ หนึ่งเลยคือ เอ็น พี ซี ต้องมีอาหารครับ มีอาหารครบครัน สอง เอ็น พี ซี ต้องมีที่นอนเพียงพอครับ ต่อประชากรของ เอ็น พี ซี นะ อย่างเช่นว่าหมู่บ้านนั้นอ่ะ มีประชากรเพียงสองคน เราต้องการให้เขาปั๊มๆกันแล้วมีลูกใช่ไหม เราก็ต้องมีเตียงสามอันพอสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ตัวลูกเขาประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยที่ผมสร้างเตียงเยอะอะ มันจะได้ดูเต็มครับ มันจะได้ดูสวยๆ แล้วก็ แล้วถ้าหมายถึงเราต้องเลือกเป็นฟาร์มใช่ไหม เพราะว่าถ้าเป็นฟาร์มเนี่ยบางทีเนี่ย เอ็น พี ซี เห็นนะ เนี่ยดูดูมันจะเก็บเกี่ยวแครอทเองเนี่ย และสักพักหนึ่งในบางครั้งเนี่ยมันจะโยนแครอทเองครับ เท่ากับว่าอาหารก็คือแครอทของ เอ็น พี ซี อ่ะ มันจะวนเวียนอยู่อยู่ที่ตัวมันเองเห็นไหม มันเก็บแครอทอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาหารแล้วเหมือนกันนะ บางทีมันโยนให้กันเองเนี่ย หมายความว่ามันมีอาหารของมันเองแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบมานั่งโยนอาหารให้มันเหมือนอาชีพอื่น เราเลยเลือกให้มันทำอาชีพฟาร์มไปครับผม มันจะได้แบบว่ามีอาหารของมันเองอ่ะ เราไม่ต้องมานั่งเลี้ยง คือมันแบบทำทั้งอาชีพ แล้วก็มีอาหารของมันเอง เราเลยแบบว่าเลือกอาชีพเป็น farmer ให้เขาไปเนาะ เราจะได้ไม่เสียเวลามานั่งโยนอาหารให้เขา ไม่ต้องเสียวัตถุดิบ โอเค พอต่อไปเนี่ย สมมติว่า เอ็น พี ซี มันมันแลกอาหารกันเนี่ย แล้วมันก็มีลูกกันเพราะเตียงเพียงพอใช่ไหม เราเหตุผลที่ว่าเราต้องใส่ที่กั้นอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องการให้มันตกไป ตกไปสู่ท่อลำเลียงเนี่ย ตรงข้างล่างท่อลำเลียงนะทุกคน ส่งไปสู่ตรงนู่น เป็นที่กักกัน เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยต้องใช้คำว่าเป็นเหมือน ทางเนี้ยให้แบบว่ามันมีช่องเดียวไง ให้ลูก เอ็น พี ซี เป็นคนเดียวที่เดินมาได้ ซึ่งลูก เอ็น พี ซี เนี่ยจะติดนิสัยที่ว่าชอบวิ่งมาเล่นกับเตียงใช่ไหม พอมันเดินทะลุตรงเนี้ยมา มันก็จะตกไปข้างล่างครับ อ้าว แล้วถามว่า เฮ้ย เอ็น พี ซี มันก็ฉลาดนี่ ทำไมมันถึงเดินตก เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยมันตกได้ถูกป่ะ แต่ว่า ในสมองของพวก เอ ไอ เนี่ย มันจะคำนวณว่าตรงเนี้ยเป็นหนึ่งบล็อกเหมือนกัน มันเลยคิดว่ามันปลอดภัย มันเลยเดินมาชอบเข้ามาในเตียง ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้เลย พอมันเดินตกมา สมมติผมเป็น เอ็น พี ซี ตกลงไปปุ๊บ ตุ๋ม ผมก็จะไหลไปเรื่อยๆครับ ไหลไปเรื่อยๆ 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 เนี่ยจะไหลจำลองการไหล ไหลไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ผมก็ทำเป็นทางกระจกไว้ เป็นกระจกไว้จะได้ว่าเห็นว่ามันไหลไปอยู่เปล่า ตรงที่เป็นดินก็ช่างมันไป เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนภูเขาแล้ว ผมก็เลาะภูเขามา เป็นเหมือนเหมือนเนินเล็กๆ ใช้คำว่าเนินดีกว่า แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยจนถึงที่กักตัว เอ็น พี ซี นั่นเอง ตรงนี้คือที่กักตัว เอ็น พี ซี พาดูว่าที่กักตัวเป็นยังไงนะ ตรงนี้เป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้คือ เอ็น พี ซี ทุกตัวเนี่ยจะไร้อาชีพหมดเลย เห็นไหม ตอนมันมาถึงตรงเนี้ย ตอนแรกๆจะเป็นเด็กอยู่ เพราะว่ามันเป็นเด็กไง แล้วมันตกลงมา พอถึงตรงเนี้ยมันค่อยมาโต เอ็น พี ซี ใช้เวลาในการโตก็คือ ยี่สิบ นาทีครับ ก็คือ หนึ่ง วันในเกม Minecraft แหละ ถ้านับตอนกลางคืนนะ แต่บางทีพอเรานอนใช่ไหม มันก็จะเป็น สอง วันครับ แล้วก็ออกอย่างนี้ได้ แล้วก็อยากให้เขาออกมา ตรงนี้ก็เป็นที่กักตัวชั้นแรก อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เทรดสินค้าชั่วคราว โอเคนะ ซึ่งเป็นแหล่ง emerald ผมเลย ซึ่งเดี๋ยวอธิบายกันว่าทำไมเป็นแหล่ง emerald ผมนะ อันดับแรกเลย ผมพาทุกคนดูฟาร์มนี้ก่อน ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลย มันเยอะมาก ฟาร์มนี้ครับ ฟาร์มนี้เขาเรียกว่าฟาร์ม Tripwire Hook ครับ มันจะเป็นฟาร์มปั๊ม ปั๊มให้ Tripwire Hook เนี่ย มัน มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ปั๊มยังไง แล้วแค่กดตรงนี้ครับ ปั๊บ อย่างงี้ เราจะมีพวก Tripwire Hook ตกลงมา คืออันนี้เราผมจะทิ้งลิงก์ฝรั่งคนหนึ่งให้ มันปั๊มได้จริงๆทุกคนอ่ะ ดูนะ สมมติว่าตอนแรก อ่ะ เก็บ Tripwire Hook มา ตอนแรกมีแค่นี้นะ ยัง ยังมีแค่ stack เต็มนะ ผมจะกดให้ดูสักอันหนึ่ง กดครั้งหนึ่ง ปุ๊บ อ่ะ Tripwire Hook ที่เรากดตรงนี้ได้กลับมาเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ก็ยังเท่าเดิม แต่ว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมาครับ นี่เห็นไหม แล้วก็เก็บไปก็ได้ ถามว่าปั๊มทำไมใช่ไหม Tripwire Hook ปั๊มเพราะอย่างนี้ครับ จะมี เอ็น พี ซี ครับที่รับซื้อ Tripwire Hook แบบเจ๋งมาก แบบนี้ Tripwire Hook เนี่ยเขาจะรับ เห็นว่า เอ็น พี ซี อันนี้อาชีพก็คือเป็นเหมือนพวกกับนักล่าเป็นนายพรานเนาะเขาจะรับซื้อ Tripwire Hook ครับผม แล้วก็รับซื้อแบบว่าเจ็ด Tripwire Hook ได้หนึ่งในอันก็ถือว่าเป็นทางปั๊มที่ดี เพราะมันปั๊มเร็วมากทุกคน ประมาณแบบว่าหนึ่งวินาทีก็ได้ Tripwire Hook หนึ่งอันแล้วแหละเนี่ยผมจะผมก็ไปขายเขาให้ทุกคนดูแล้วกัน ว่ามันได้เงินจริง นี่ก็เป็นแหล่งฟาร์มเงินดีๆเลยครับ มันมันได้ง่ายมาก เป็นเป็นแหล่งแบบใช้ bug ของเกม เหมือนแบบว่าที่เขาใช้ bug ปั๊มคมกันอะอันนี้ก็เป็น bug ปั๊ม Tripwire Hook อะไรประมาณนี้ นี่แล้วก็ขายให้เขาไปประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ครับผม โอเค แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า เอ็น พี ซี ชนิดที่ถ้าจะปั๊ม Tripwire Hook เนี่ย คุณต้อง trade กับเขาไปเรื่อยจนเขาเป็นขั้น master นะ เห็นปะมันจะห้อย diamond อยู่ โอเค ตัวนี้ตัวสำคัญเด็ดสุดครับ คือผมเตรียมการสร้างฟาร์ม iron อยู่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ต้องการ name tag ไง แล้วผมเลยคิดว่ามามาเอา name tag จากไอตัวนี้ดีกว่า ซึ่งมันก็ขาย name tag ครับ แต่เราต้องขั้นสูงสุดนะ แต่ว่ามันดันเจอสิ่งที่ดีกว่านั้นครับ คือผมไปเจอ mending ครับ ผมไปเจอ mending ตัวผมไปเจอ mending โคตรเท่เลยพี่ คือผมได้ไปเจอ mending เว้ยทุกคน ซึ่งมันแบบ very good มากอะคือไปเจอ mending แบบทุกคนปะผมแปะไปทีเดียว พอมารับอาชีพใช่ปะ มันเป็น mending เลย โอเค ผมขออนุญาตสรุปเกี่ยวกับพวกฟาร์ม เอ็น พี ซี ที่เราทำไปนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับผม ตรงนู้นนะ เป็นที่ปั๊มประชากร เอ็น พี ซี แล้วก็ เอ็น พี ซี จะไหลมารวมอยู่กันในตรงนี้นะ เอ็น พี ซี พวกนี้ก็จะมีจุดคัดกรองอีกจุดหนึ่ง มันจะเปิดออกมาเป็นที่เทรดชั่วคราวเนาะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าพื้นที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แม้แต่ตรงนู้นอ่ะ ผมอาจจะสร้างใหม่ก็ได้ เพราะว่ายิ่งเราสร้างช้าเท่าไหร่เนี่ย ทรัพยากรเราจะยิ่งสวยครับ แล้วฟาร์ม เอ็น พี ซี เนี่ย เราใช้เยอะมากนะ แล้วมันก็แบบว่ามีประโยชน์อะทุกคน เราเลยคิดว่าเรายังไม่สร้างสวย สร้างแบบชั่วคราวไปก่อน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบสำหรับการอัปเดตในสิ่งต่างที่ผมได้ทำการสร้างไปเนาะในช่วงที่หายไปเนาะ แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าเราจะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันนะครับผม ซึ่งก็จะใช้ฟาร์ม เอ็น พี ซี นี้แหละในการสร้างฟาร์มเหล็กนะ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนรอติดตามกันได้เลยใน อี พี หน้าไม่พลาดแน่นอนสำหรับฟาร์มเหล็กของเรานะครับผม เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน กดไลค์ กดติดตาม กดอะไรบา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 ได้หมดเท่าที่ได้นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีฮะ